กลับบ้านไปแล้วจะไปทำอะไรได้เพราะว่าเขาเขาพ้นไปตามตามกฎหมายไปแล้วอะแต่ไปทำอะไรได้
อ้าวแต่แต่กฎหมายมันผิดอะครับ
กฎหมายมันผิดมันก็ต้องมันก็ต้อง
ทำไมคน คนทำไม่ผิดอะครับ
กฎหมายมันผิดก็ต้องให้ทางปปปเขาเป็นผู้สืบแหละเพราะว่าอันเนี้ยมันก็ต้อง <laughs> อันนี้ตอบยากผมตอบไม่ได้นะเพราะผมไม่เคยไม่เคยเป็นผู้ต้องหาก็เลยตอบไม่ได้แต่ว่าเรื่องเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทางปปปเนี่ยผมได้คุยกับเขามาตอนเย็นนะนะ
คือคือคือกระบวนการเนี่ยกระบวนการ ครับ ครับ
หลังจากที่ทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์เขาออกคำสั่งมาแล้วเนี่ยก็ให้ทางปปปเขาไปดำเนินการนะครับ
ครับ
อืมนะ อ่ะโอเค
ครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อเรื่องนี้ยังไม่ได้หยุดแค่นี้หรอก
ได้ครับครับขอบพระคุณพี่มากครับ
นะ โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ครับครับสวัสดีครับ
คือเป็นออเดิร์ฟครับเพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้นะกรมราชทัณฑ์ก็เอาไปเสร็จไปแล้วกันนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับ เราก็จะมีการมาไลฟ์สดเหมือนเดิมทุ่มหนึ่ง นะครับก่อนอื่นต้องแจ้งนิดนึงนะครับว่า อ่าตามที่มีผู้กล่าวอ้างนะครับ เป็นเลขาผมบ้างนะครับ นะครับมีเป็นเลขาของผมเป็นเจ้าหน้าที่ของ ชมรมวิทยากรรมนะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ ผมผมตกลงยืนยันนะครับว่าหนึ่งผมไม่มีเลขานะครับที่เป็นผู้หญิงนะ สองไม่มีเจ้าหน้าที่ของชมรมวิทยากรรมที่เป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็สาม นะครับไม่มี Facebook นะครับของชมรมวิทยากรรมแล้วนะครับ นะอันนี้ผมเรียนให้ทราบก่อนนะ ส่วน Facebook ที่นะครับ อ่าเป็นเพื่อนเครือข่ายตำรวจเนี่ยนะครับ ผมได้ยืมมานะครับครั้งแรกยืมมาเพื่อจะมาเปิดนะครับในนามของคนนันเมืองไทยแต่ปรากฏว่าหลังจากที่เรานำมาทดลองแล้วนะครับ ทาง Facebook เนี่ยนะครับได้มีการบล็อกแล้วก็ไม่อนุญาตให้เราเปิดนะครับเราจึงต้องคืนให้กับเจ้าของไปนะครับแล้วก็ไปใช้เครือข่ายตำรวจเหมือนเดิมนะครับอันนี้ต้องเรียนชี้แจงให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับว่าหนึ่งไม่มีเลขานะครับเที่ยวแจกเบอร์โทรนะครับเพราะว่าเบอร์โทรผมเป็นเบอร์โทรส่วนตัวนะครับอันนี้มาอ้างว่าเป็นเลขาของผมมีคนสนิทของผมเนี่ยไม่มีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเพจชมรมวิทยากรรมนะครับที่มีการนำเรื่องของว่าทางชมรมวิทยากรรมจะ เอาทนายความไปช่วยนะครับศรีสุวรรณจันยาก็ไม่เป็นความจริงนะครับเป็น fake news นะครับซึ่งเราได้มีการดำเนินการนะครับเรื่องนี้ที่ปอทไปแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวทางอาจารย์เดชา จะได้นำไปโพสต์ใน Facebook ของอาจารย์เดชาให้ทราบนะครับว่านะครับเราถูกปลอมเฟซทั้งหมดแปด แปดเฟซนะครับที่เราถูกปลอมในชื่อของชมรมกรรมนะครับซึ่งเราก็ทราบว่าเป็นกระบวนการของนะครับทนายสายโจรทั้งนั้นนะครับนะที่มีการปลอมเฟซของเราเอาไว้เดี๋ยววันที่เราไปใช้ในศาลเนี่ยเราก็จะไปให้ทางศาลเป็นผู้พิจารณาดูนะครับว่าเกี่ยวกับการปลอมเฟซปลอมไลน์ต่างๆเหล่านี้นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผมเรียนให้ทราบว่า สิ่งที่มีคนไปแอบอ้างเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับ และพรุ่งนี้นะครับเราจะมาพบกับตำรวจชั้นผู้น้อยคนที่สองซึ่งโดนกระทำนะครับจาก นายพลมหาเทพคนดังนะครับที่มีการกระทำเยี่ยงทาสนะครับแล้วก็เอาไปซ้อมทรมานเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องราวของบ้านกกอกตอนนี้ก็ เราจะมีการเดินทางไปเป็นโจทก์ร่วมนะครับยื่นเอกสารเป็นโจทก์ร่วมในวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกาเท่านั้นนะครับส่วนคดีต่างๆอยู่ระหว่างการดำเนินคดีการถอดเทปต่างๆเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานนะครับวันนี้ ได้มีการไปแจ้งความที่สภ.พระแดงสองรายนะครับเป็นหมอคนหนึ่งแล้วก็ เป็นหลานรักคนหนึ่งที่อยู่นะครับมุกดาหารนะครับที่ นะเขาชอบแบ่งปันนะครับคนนี้ก็เราได้มีการดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาด้วยหมอคนหนึ่งกับ แบ่งปันไปหนึ่งคนนะครับที่อยู่มุกดาหารก็เรียนนะครับว่าฝากถึงหมอคนหนึ่งว่า ยิ่งคุณยิ่งแชร์คุณยิ่งโพสต์คุณยิ่งกล่าวหาผม ก็เป็นหนึ่งคดีนะครับและตอนนี้เราจะไม่ทำการฟ้องศาลเองเราจะใช้วิธีการคือแจ้งความดำเนินคดีกับคุณเพื่อให้คุณมาพิมพ์มือนะครับเป็นผู้ต้องหาคดีที่สองคดีที่สามที่สี่แล้วห้าแล้วแต่คุณยิ่งโพสต์คุณยิ่งเอาไปแชร์ใน Facebook ของคุณใน ไอ จี ของคุณเราก็จะ capture และเราไปดำเนินคดีทุกวันนะครับวันนี้คุณไลฟ์พรุ่งนี้ผมดำเนินคดีพรุ่งนี้คุณไลฟ์ผมดำเนินคดีดำเนินคดีทุกวันอ่ะจะยี่สิบคดีสามสิบคดีก็พอถึงเวลาเป็นโจทก์ร่วมนะครับตามมาตราสี่ทับหนึ่งก็สองล้านบาทตามมาตราสี่หนึ่งก็สองล้านบาทหนึ่งคดีสองล้านบาทหนึ่งคดีสองล้านบาทนะครับผมบอกให้เลยว่า ฝากถึงหมอนะครับว่ายิ่งพูดเท่าไหร่ก็ยิ่งเข้าตัวนะครับผมเรียนอย่างนี้เลยว่าความจริงมีหนึ่งเดียวนะครับคุณทำอะไรย่อมรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าใครโกงไม่โกงใครหลอกลวงไม่หลอกลวงนะครับระดับปริญญาเอกนะครับนะไม่มีใครที่จะหลอกคุณได้หรอกครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับการอ่านหนังสือจบถึงปริญญาเอกเนี่ยจะมาบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่ไม่ทราบเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วก็ผมยืนยันนะครับว่า ปัจจุบันเนี่ยการปล่อยคลิปเสียงเรามีคลิปเสียงนะครับเรายังไม่กล้าปล่อยเลยครับเพราะว่าผมโดนไปแล้วสี่คดีนะครับพรบโทรคมนาคมโทษจำคุกห้าปีนะครับสามารถออกหมายจับได้ทันทีถ้ามีใครเปิดคลิปเสียงนะครับเราก็จะถูกแจ้งข้อหาคือพรบโทรคมนาคมนะครับซึ่งมีโทษจำคุกห้าปีนะครับก็ ฝากถึง ใครก็ตามนะครับตอนนี้นะครับผมโดนมาแล้วนะครับเอาคลิปเสียงไปเปิดแล้วเขาอ้างว่าผมเนี่ยเป็นคนแอบดักฟังโทรศัพท์นะครับเราไปดำเนินคดีผมสี่โรงพักมาแล้วแล้วก็สี่โรงพักนี้จะเอาผมคดีละห้าปีอันนี้แจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับว่าการเอาคลิปเสียงมาเปิดเดี๋ยวนี้นะครับมีบุคคลหัวใสนะครับนะเป็นทนายมหาเทพนะครับเอาไปแจ้งความผมนะครับหลายคดีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งส่วนเรื่องหน้ากากอนามัยนะครับที่มีการแจ้งผมข้อหาฉ้อโกงประชาชนก็ขอแจ้งความคืบหน้าให้ทราบนะครับว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการนะครับ ทำคำให้การแล้วก็นำพยานเข้าไปสอบปากคำเรื่อยๆนะครับซึ่งขณะนี้ก็สอบเสร็จไปแล้วนะครับ ปากหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอีกสองวันก็จะนำไปสอบอีกสองปากนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเนี่ยผมก็จะเอาของผมไปสอบเป็นปากสุดท้ายนะครับแล้วก็เราเชื่อมั่นจากพยานหลักฐานว่าเราไม่น่าจะเป็นผู้กระทำความผิดตามที่ถูกนะครับกลั่นแกล้งโดยบริจาคเงินมาแค่หนึ่งร้อยบาทกับสองร้อยบาทและสามร้อยบาทนะครับอันนี้คือเรียนให้ทราบนะครับก็วันนี้ก็พอสมควรนะครับพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะครับทุ่มหนึ่งนะครับโคนันเมืองไทยขอบคุณพี่น้องแฟนเพจทุกๆคนนะครับขอบคุณ นะครับที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจผมนะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายนะครับก็วันนี้มีคนมาป่วนนิดนึงนะครับใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมทางเราก็บล็อกไปแล้วนะครับแล้วก็นะลบข้อความให้ไปแล้วนะครับซึ่งเป็นข้อความไม่บังควรและไม่เหมาะสมนะครับก็ นะครับก็พบกันนะครับพรุ่งนี้สวัสดีครับ